สวัสดีครับวันนี้นะครับผมผมจะมาตอบคำถามนะครับผมว่า ทำไมนกกรงหัวจุกถึงไม่ยอมร้องนะ และทำไมนกกรงหัวจุกจึงเกาะซี่กรงนอนนะครับผม อ่า สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมและก็อีกคำถามนะครับผมว่านกกรงหัวจุกยังเป็นปลาเอ้ยเป็นสัตว์ คุ้มครองอยู่อีกหรือไม่นะครับผมก็ จะมาตอบให้ในคลิปคลิปนี้นะครับผมจะตอบเป็นข้อๆนะครับผมให้ เอฟ ซี ได้ หายสงสัยนะครับผมทำคลิปไปก็มาลองฟังในคลิปคลิปนี้นะครับผม มาที่อันเลขเลยนะทำไมนกกรงหัวจุกถึง ไม่ยอมร้องนะครับผมมันก็มีสาเหตุนะครับผม นกที่ไม่ร้องนะครับผมเกิดจากการยังไงอ่ะเขาไม่ สบายใจเขาเครียดหรือว่าอย่างไรหรือเปล่าเป็นต้นนะ และสาเหตุที่พบบ่อยนะเกิดจากการที่เปลี่ยนการแขวน เออการแขวนที่เปลี่ยนที่บ่อยนู่นนี่นั่นนะครับผมเพราะว่าบางทีเขาไม่คุ้นชินที่นะครับผมการ ที่นกมันไม่สบายใจมันก็ไม่ร้องเหมือนกันนะ การที่เราเปลี่ยนตำแหน่งการแขวนกรงบ่อยก็มีผลต่อการไม่ร้องของนก เหมือนกันนะครับผม อ่าหรือว่าการมองเห็น นกอื่นนะครับผมนกที่ว่า อายุมากกว่านกที่ว่าตาบะดีกว่าหรือนกที่ใจมันมากกว่านะครับผมก็จะทำให้เกิดการที่นกมันไม่ร้องเป็นเวลาเป็นระยะเวลา นานๆนะครับผมผมก็เลยได้มาตอบในประเด็นนี้นะครับผม อ่า มีส่วนนะครับของพวกนี้มีส่วน หรือว่าการที่เราแขวนอ่านกกรงหัวจุกนะครับผมปนอายุปนเพศนะครับผมเมื่อนกกรงหัวจุกมันแขวนอยู่กับตัวผู้กับตัวเมียมันก็ไม่ร้องมันเป็นปกตินะมันจะมีแต่เพลง เรียกเป็นต้นประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าเราแขวนผู้กับผู้พอได้โยนเพลงกันนกจะได้ฝึกนะครับผมมันไอพวกนี้มันก็มีผลนะครับผมผมก็ได้มาทำคลิปตอบใน คลิปคลิปนี้นะมีผลหมดนะครับผมหรือว่านกย้ายบ้านสภาพจิตใจความเครียดมันยังมีนะครับผมทำให้การที่ว่านก มันคลายเครียดมันไม่มีนะครับผมมัน อยู่ๆก็ไม่ร้องไปก็เป็นไปได้นะ แล้วก็คำถามเมื่อคืนนะครับผมมี เอฟ ซี ถามมานะว่าทำไมนกกรงหัวจุกมันจึง เกาะซี่กรงนอนนะครับผมที่เกาะซี่กรงนอนก็ฟังนะเออส่วนมากนะครับผมมันจะเกิดจาก อ่าสภาพแวดล้อมทำให้นกไม่รู้สึกสบายใจเออ ไม่รู้สึกปลอดภัยนะครับผมมีจิ้งจกมีหนูมีแมลงสาบรบกวนในเวลานอน หรือเปล่านะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้นกมันไม่สบายใจมันเลยเกาะซี่กรงนอนนะ และอีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเกิดจากการไม่คลุมผ้ากรงนะครับผมไม่คลุมผ้ากรงนกมันไม่ปลอดภัยนะครับผมไม่ได้เป็นที่ส่วนตัวที่ที่ว่ามันรู้สึกปลอดภัยแล้วมันจะนอนได้หรือว่าผ้าคลุมนะครับผมบางเกินไปหรือเปล่าผ้าคลุมบางนะทำให้นกมันเห็นด้านนอกนะครับผมว่าเกิด ด้านนอกก็ทำอะไรเห็นเป็นภาพเป็นคนเดินผ่านเป็นอะไรประมาณนี้ทำให้นกไม่รู้สึกสบายใจก็เลยเกาะซี่กรง นอนนะครับผมผมก็ได้มาบอกปัญหาแล้วเพื่อนๆก็ลองไป ปรับแก้เออตามพวกนี้นะครับผมก็ได้จะไม่ได้ไม่ผิดพลาดนะครับผมและขายของนิดนะนี่ก็คือ วิตามินซันนกกรงนะครับผมสีดำก็คือสูตรเก่งสีขาวก็คือสูตรเลี้ยงนะครับผมใครสนใจกดหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะทำขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผม ใครที่เจอปัญหาพวกนี้ก็ลองไปแก้ตามที่ผมบอกตามนี้นะครับผม เออมันเกิดจากความเครียดมันเกิดจาก ที่นกไม่สบายใจแบบที่ผมบอกไปนี่เลยครับผม ลองไปปรับแก้ดูนะ อ่าและยังมีคนนะที่ถามมาว่านกกรงหัวจุกยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหรือไม่ ยังเป็นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็ ยังอยู่ในสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผมจะปลดตอนไหนก็รอประกาศนะครับผมถ้าว่าออกจากสัตว์ป่า คุ้มครองเมื่อไรนะครับผมเขาจะประกาศแน่นอนนะครับผมเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตแน่นอนนะครับผมให้พี่น้องนกกรงหัวจุกได้ดีใจกันเลี้ยงกันแบบไม่ต้องกลัวว่าจะโดนเจ้าหน้าที่มาจับ ตอนไหนนะครับผมอันนี้ก็ได้หาข้อมูลมาตอบให้แล้วนะครับผมใครที่เจอปัญหาด้านข้างต้นก็ลองไปแก้ตามที่ผมบอกดูนะ เออปัญหามันมีเราแก้แก้ได้นะครับผมไม่ใช่ เรื่องยากนะครับผมนกนอนข้างซี่โครงนี่คือน้องก็ทักมาถามเมื่อคืนเลยนะครับผมก็เลยมาแก้ให้ในคลิปนี้เดี๋ยว จะส่งคลิปไปให้นะครับผมจะส่งคลิปคลิปนี้ไปให้ฟังว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเขาจะได้ไปแก้ไขใช่ไหมถ้าบอกว่าผ้าคลุมกรงบางเขาจะได้เปลี่ยนอะไรเป็นที่หนาให้นกสบายใจนะครับผมส่วนมากจะเกิดขึ้นกับลูกนกที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์สักเท่าไหร่นะมันเลยกลัวนะครับผม อ่า และแถมให้นิดนะครับผมที่จะเจอบ่อยนะครับผมครับก็คือเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกนะ อ่านกกรงหัวจุกที่ผลัดขนนะครับผมน้องๆก็ถามว่า พี่ ให้กินอาหารเร่ง ให้กินของเร่งนู่นเร่งเร่งนี่นี้นะครับผม ถ้าให้ผมพูดแบบ ไม่อวยแบบเป็นกลางนะ การที่เราไปให้กินอาหารพวกขับเร่งพวกนั้นนะครับผมจะเป็นผลเสียในอนาคตกับนกเวลานกอายุเยอะๆนะครับผมเพราะว่าพวกสารเร่งพวกนี้นะครับผม อ่ามันจะมีตัวนะครับผมที่ว่าเป็นสารแน่นอนนะครับผมทำให้นกกรงหัวจุกนะ มีผลในระยะยาวตอนเกนะมันเหมือน ทุกอาหารนะครับผมถ้าว่าเร่งให้ถ่ายขนเพื่อนๆลองคิดดูนะครับผมมันจะต้องมีสารอะไรที่ ไม่ดีเออมันตกสู่ตัวนกเวลานกเลี้ยงนานๆ เก๋ๆนะครับผมก็จะทำให้นกกรงหัวจุกเรา เกิดป่วยเจ็บได้ภายในระยะแป๊บเดียวอาจจะเสียชีวิตได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเรา ศึกษาจุดนี้นะครับผมนกกรงหัวจุกนะ ปีหนึ่งมันจะผลัดขนใหญ่ประมาณสองครั้งนะครับผมเออเพราะว่านกกรงหัวจุกเป็นสัตว์ที่ว่า ถ้าตายขนเมื่อไรนะครับผมนั่นก็คือ ช่วงที่อ่อนแอที่สุดนะครับผมช่วงอ่อนแอแล้วมันอยากจะยังไง ขนที่มันออกมาเล็กๆน้อยๆนะมันคันทำให้มัน การลงการสู้มันก็ไม่สุดนะครับผม มันจะไปสู้กับเพื่อนได้อย่างไรในเมื่อมันเหมือนป่วยเหมือน ไข้เหมือนไม่สบายนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ รอให้ขนมันออกเต็มที่ขนมันใกล้สุดนั้นนะก็คือความสามารถที่เก่งที่สุดของนกนะครับผมก็คือขนเต็มนะครับผม เออเพื่อนๆจำไปเลยมันปัดขนใหญ่ประมาณสองครั้งต่อปีนะครับผมที่เหลืออาจจะเป็นขนเซมเล็กๆน้อยๆนะ เออวันนี้ผมก็เอา ข้อมูลเออมาฝากมาให้นะครับผมแล้วก็หัวข้อที่เป็นคำถามของเพื่อนๆในช่องก็เดี๋ยวจะ แชร์คลิปไปให้สำหรับคนที่ปรึกษานะครับผมก็เอา วิชาจากในคลิปคลิปนี้ลองไปแก้ไขกันดูนะครับผมฝากวิตามินไว้ด้วยนะสนใจก็กดหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะ เออเป็นวิตามินนะครับผมตัวนี้ เป็นวิตามินสูงนะครับผมตัวขวาจะเป็นแคลเซียมนะกินคู่กันนะแต่ถ้าแข่งตัวขวาตัวฝาดำนะครับผมจะเร่งร้องได้นะสำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม อ่ะสวัสดีครับ